กดตรงนี้มันจะตัดเอ้า
อ้าวเหี้ย
สวัสดีกันด้วยนะวันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดโหมด Survival เอาซีซั่น1ก่อน SS .1 นะซีซั่น1อ่ะ โหมดไม่เอา hardcore เอา ไอ้เหี้ย normal แม่งไม่มีช่างแม่ง เพิ่มเติมก็เปิดสู่เปิดกล่องวิเศษนะ ซีเอา514นะ ก็สุ่มๆไป
กี่นาทีแล้ว ยังไม่ถึง1 นาทีเลย
ก็พี่เพชรแม่ ก็สร้างนานหน่อยนะคะ เพราะว่ามันไอ้นี่
ก็เอาชีวิตรอด
กูลืมครับ กูต้องเปลี่ยนเวอร์ชั่นก่อนครับ ตัดคลิป ขอตัดคลิปก่อนนะครับผมลืมว่าผมต้องเปลี่ยนเวอร์ชั่นก่อน ก็กลับมากันแล้วนะฮะ ก็เมื่อกี้ตัดไป เพราะว่าลืมเปลี่ยนครับ ขออภัยด้วย เอ้าเหี้ยอะไรวะ อะไรวะ กูเกิดอะไรขึ้น Oh my god
หมดดำ เพิ่งเดินไปเรื่อยๆดิ
มันเกิดอะไรขึ้นวะไอ้เหี้ย โอ้แรกกันเลยทีเดียว อ้าว เปิดกล่องวิเศษ อ๋อได้แอปเปิลถือว่าดี ดี กล่องแป๊บ ไอ้เหี้ยกล่องเหี้ยแม่งไม่มีท็อตสัก
ทำเลย
ท่านผู้ชมรู้ไหมอ๋อ อะไรวะ ก็ช่างแม่ง ครับที่ขุดเกิด
มันก็มีที่ขุดแล้วไง
ไม่กูจะทำ ไม้ ไอ้หนูมึงไม่รู้เรื่องเหรอ เอาละ เรามาขุดไปไม่มีอะไรทำ เราจะวันนี้เราสร้างบ้านใต้ดินก่อน เดี๋ยว part 2เราจะมาสร้างบ้านแบบจริงๆจังๆ
จริงจัง
ก็นั่นแหละอย่าพูด คนดูเขาอาจอยู่นะมีเสียงแทรกเว้ย ตัดไม้แป๊บ
เป็นมาชแวบ
อย่าพูด นะก็เงียบหน่อยนะคะ ก็ขออภัยด้วยที่เงียบ ก็ขออภัยที่เงียบด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรจะพูด ถ้ามีพูดนะ พูดมากหาพ่อมึงเลยถึงเธอกำลังยังเศร้า
ตัดไม้ตัดไปตอนตัดไม้ก็ได้ตัดไม้เสร็จไปแล้วนะครับ
ไอ้เหี้ย พ่อมึง ไอ้เหี้ยพ่อกดแป๊บกดได้ฟะ
คุณพ่อไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เป็นอีก
กดไลค์
กูกำลังจะกอดมึงเนี่ยไม่ตามมึงสิ
หรือว่ามึงอัดคลิป
นะ
หรือว่ามึงพยายามจะแกล้งตัดคลิป
เร็วดิ
อะไร
เร็วดิจะถ่ายไปดิ
เนี่ย ก็ไปเรื่อยๆแล้วก็
2 นาทีแล้ว
วางโต๊ะครับเลยแล้วกูจะทุบทำไมวะเมื่อกี้ไอ้สัส แล้วก็ ไอ้เหี้ย
ก็เกิดการไอเฮียขึ้นมาแล้วนะ
ไอ้เหี้ยมึงจะโยนทำไม
อายุ
อยู่ไบโอมนี้แม่งไม่น่าเจอมันไม่แน่เจอไอ้นี่นะเว้ยที่เรียกว่าอะไรนะแตงโม
แตงโม ไม่เคยเห็นแตงโม
โอ้โกโก้บิน โกโก้บิน
เราก็บินเจอแล้ว
ทำคุกกี้ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมอาจรู้แต่ใครที่ไม่รู้
สามารถเปิดช่องได้เลย
โอ้มึงตาย คลิปนี้ก็อาจจะมีคำหยาบนิดนึง
เพราะเด็กแม่งอัดนะครับ คนที่นึกว่าผู้ใหญ่อาจจะตายได้ครับ
ฆ่าแกะแป๊บไม่เอาไม่เอาไม่เอาแกะน้อยน่าสงสาร พ่อมึงตาย
คลิปนี้อาจจะมีร้องไห้หน่อย
พ่อมึงเลย แล้วหาพ่อมึง กูลืมไปมึงอย่าพูดได้ไหม
จะสร้างอะไรอ่ะ
บ้านไง รู้จักบ้านไหม
บ้านตรงน้ำด้วยนะ
รู้จักบ้านไหมใครรู้จักบ้านมั้ง ยกมือขึ้น
ขอยกมือขึ
ก็คนนี้ไง้
นมือขึ้นมือขึ้นมือขึ้น มือขึ้นมือขึ้นมือขึ้น
ต้องมาตรงน้ำด้วย
ลืมไปกูจะอยู่บ้านใต้ดินไอ้สัส สารเลวจริงกู กูสัญญา ไม่กูพูดผิดขอให้ตกนรกเอ้ยไม่สิขอให้ขึ้นสวรรค์
ตกลงจะขึ้นนรกตกลงจะตกนรกหรือขึ้นสวรรค์เนี่ย
ขึ้นสวรรค์ โพงดิมึงตกนรกไอ้สัส
คนละ
เอ้ยคลิปต่อไปคุณเพชรเขาอัดนะครับ นะครับ นะ นะ
เฮีย
คลิปต่อไปคุณเพชรเขาอัดนะครับไม่ใช่คนเดิมแล้วนะคะ
ที
นะคะ
อันนี้
เฮ้ย คุณ ทีถาม เฮ้ยหนูคนนี้ ลุงทีถามไอ้หนูคนนี้เนี่ยเออ ไอ้หนูคนนี้มันเกรียนจริงๆเออ แข็งแข็งแข็ง
จะทำเป็นบ้าแบบทุกคนวะ
แก่พ่อมึงละ
เด็กโตเด็กคนนี้ก็เป็นบ้าแล้วนะ
ขอเอาไปด้วยนะครับไอ้เพชรมึงหยุดพูดได้แล้วไอ้
คนนี้เขาพูดบ่อยมากเลย
แหละ
ขนาดตอนนี้ยังพูดเลยครับ
ฮัลโหล
เอาพูดว่าอะไร
จริงไหม
จริง
พวกลองพูดฮัลโหลดิ
ฮัลโหล
พวกจะโทรหาใครเหรอ
ทำไงดีครับเมื่อไม่มีท็อต
ก็ช่างแม่งเลยนะ
อ๋อเหรอ ช่างแม่งหาพ่อมึงเหรอ ขอเอาไปด้วย
เล่นไม่เป็นหรอกแบบเนี้ยต้องวางของเยอะแยะ
เอาไม้มาเผานะครับมันจะได้ชาคอ
ก็จะถึง 15 นาทีแล้วนะ แค่7 นาที 46 วิอ่ะ
เราอัดแค่ถึง15 นาทีนะครับ
ต่อไปก็จะอัด15 นาทีเหมือนเดิมตลอดไปจนตายเลยครับ
เพราะว่ามันอัดคลิปถึงเกิน15 นาทีไม่ได้วันนั้น
แม่งจะช้านะครับ
ไม่ใช่ครับมันจะอัพโหลดไม่ได้ครับ
หรือว่าจะอัดถึง1 นาทีเดียวเอาไหมครับแล้วก็ตัดไปตอนอื่นเลย
ไอ้เหี้ย
แม่งคนเหี้ยไป
พ่อมึงตาย
คนกำ
ไฟดับ
ไปหมด
ทำไมเราไม่ปลูกโกโก้บีนนะ เนาะฉลาด
ก็ช่างแม่ง
ไม่ใส่ไว้ในนั้นเลยเหรอไฟ
เดี๋ยวปลูกในบ้านเนี่ยแหละ
เหี้ยครับยังไม่มีขันเลยครับ
ไม่ต้องใช้ขันครับโกโก้บีนมึงไม่รู้ไอ้สัส
มัน เออว่ะ
เนี่ยโกโก้บีนของแท้ไม่ต้องใช้ถัง ไอ้เหี้ยปลูกดิฟะ วัดเดอะ
ไฟดับ
เหมียว วัดเดอะเหมียว วัดเดอะ วัดเดอะ
What the fuck
วัดเดอะฟักเกอร์
What the fuck
ไฟดับ ไฟดับหาพ่อมึงเหรอ เราจะไปตัดไม้กัน
ไปตัดไม้ที่โคราช ตัดแกะก่อนไหมค่อยตัดไม้
ไม่ตัดแกะเว้ย
ถึงเวลาตัดตูดไม้แล้วนะครับ
เอาละไอ้น้องแกะ
อย่าลืมกดไลค์ subscribe
เนี่ยลืมไปมันมีเนื้อแกะด้วยนะคะภาคเนี้ยผมลืมผมเล่นมาตั้งนาน
แล้วก็มีม้า แล้วก็มีม้าด้วยนะ
ใช่ครับภาคเนี้ยสมจริงมากฮะ
อย่าลื
1.9 มีด้วยนะครับไปโหลดได้นะ
มกด
1.9 มีแล้วนะฮะไปโหลดได้เลย
แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ
ใน Google ครับ ไปโหลด 1.9 ใน Google ผมเล่น 1.8 มันก็จะแหลกพอสมควรแล้วกูไม่โหลด 1.9 หรอกแล้วบ้านกูอยู่ไหน
มึงลืม มึงเดินไปทางโน้น มึงเดินมาไกลแล้ว
นี่ไงทางนี้
ป่านนี้บ้านมึงหายไปแล้วมั้ง
ไปหาพ่อมึง นะหายไหม No
แม่งครับเถียงกันอยู่ได้อย่าไปฟัง มันกินแอปเปิ้ล
10 นาทีแล้วนะฟุก
เลย5 นาที
เหลือ5 นาทีแล้วครับเราจะมาปิดเซิร์ฟนี้แล้วนะครับ
ปิดคลิปไฟ
ปิดครัวแล้วนะครับ
ไอ้เหี้ย
อย่าพูดผิดตลอด มึงเจอเหล็ก
ครั้งนี้ก็เงียบๆไปหน่อยนะครับ ตัดคลิปไปตัดคลิป
แต่กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับเหลืออีก5 นาทีก็จะหมดเอ้ยเหลืออีก4นะครับไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็จะหมดแล้วก็มาอัดกันเถอะ
เหลือ9 8 7เราไม่ใช่ละ คลิปต่อไปเราจะมาทำการเล่นแบบ
ต่อไปคุณเพชรเล่นเซิร์ฟนี้นะคะเอาเจอครูแล้วคุณเพชรต่อไปคุณเพชรเขาจะเล่นเซิร์ฟนี้นะ นะฮะ
เราก็จะเล่น
พรุ่งนี้เราจะอัดอีกนะฮะ เราจะอัดทุกวัน
วันนี้จะอัด
หยุดเราจะอัดทุกวันหยุด เอ้ยไม่สิถ้าคุณเพชรมาเขาก็จะอัดแต่ถ้าไม่มาก็ไม่อัดนะฮะ
เยอะแล้วค่ะ
นะโอเคนะ เพราะว่าคุณเพชรไม่ค่อยว่าง
วันนี้เซิร์ฟนี้จะเล่นวันนี้2 ครั้งครับ
ที่
คุณฟุกกับคุณเพชรครับ แล้วต่อไปจะมาเล่นด่านอะไรนะครับด่านที่อะไรสักอย่าง
กระโดดครับให้คุณออมสินเขาเล่นด้วยครับเขาอยู่ข้างๆผมครับเขามาทุกวันเลยครับ
ด่านกระโดดแม่งใช้ไม่ได้หรอกครับสำหรับออมสินนะครับ
เพราะเขาวิ่งไม่เป็นครับต้องใช้เทคนิควิ่งแล้วก็กดคลิปนะครับเพราะว่าคุณออมสินเขาไม่เคยเล่นไหมครับในคอมนะ
ต้องใช้ ใช่ครับ ต้องต่อไปจะไม่ใช้แมปกระโดดนะครับ
ทำไมกูกด
ต่อไปเราต้องเล่นแมป
กูย้ายโกโก้บีนะฮะ ย้ายนะฮะ
ต่อไปต้องมาเล่นแมป
เหลืออีก3 นาทีนะฟุก
ฮะ
เหลืออีก3 นาที
อีก3 นาที มาเราจะมาบูซอมบี้นะฮะ
ฟุกจำได้ปะในแท็บเล็ตกับโทรศัพท์อะซอมบี้มาจากไหนไม่รู้อะอย่างเยอะอะ
โดยใช้ดาบหินนะครับ น้องฟุกสร้าง
เหอะไม่ได้สั่งมัน
สร้าง
เออ
ซอมบี้
กูสร้างเองแหละ
ซอมบี้อะเหรอ
เออกูสร้าง
แล้วบอกว่าไม่ได้สั่ง วันนั้นก็หลอกไปทีนึงแล้ว
ก็เล่นเหมือนเนื้อเรื่องอย่าลืมดิเราเล่นเป็นเนื้อเรื่องเจอโกโก้บีนแหละ
เออใช่ เออใช่
ก็เจอโกโก้บีน
ขอตัดคลิปไปเจอตอนที่เจอซอมบี้นะครับ แม่งก็ไม่เจอซอมบี้เหี้ยเลยเปิดมอดแล้วแม่งยังไม่
อ่าฮะแต่ผมทำเตียงเลยนะครับฉลองครับเย
แต่ทำเตียงได้ละ
้ฉลองปิ้งปิ้งเนี่ยชนแก้วเห็นเปล่าได้ยินไหมครับชนแก้ว
ที่จริงมันไม่ได้ฉลองมันนั่งเล่นเกมอยู่
ฉลองครับปัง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 มีเสียงเพลงด้วยฮะอันนออาโอเดมาซาโดอันนอนอนออันนออันนออันนอพ่อมึงดิถ้ากูฉลอง แล้วกูมาเล่นนี่ทำไมวะกูฉลอง
แล้วมึงจะตั้งใจตรงไหนเนี่ยฟุก
ตรงไหนก็ได้ครับที่อยากสร้างเหี้ยมึงจะถามดิ อีก2 นาทีแม่งก็จะจบแล้วนะไอ้เหี้ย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 
จริงเหรอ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 
อีก1 นาทีแม่งจบแล้วนะครับ
ฟุกไฟดับ
ไฟดับพี่อะไรล่ะ
แล้วก็
นอน ไม่เคยเล่นจริงนี่หว่า
เฮ้ย